อ้าวสวัสดีทีมงานไอ้หำสุยนะครับ เมื่อนี้
ป้ากำลัง
พา พาอีน้อยขึ้นมาออกกำลังกายบนภูเขานะครับ
มาเก็บเห็ดกัน
เวลาก็ประมาณ สัก โมงนึง มาหาสองโมงกว่าครับ บรรยากาศดีนะครับฝนลิน
อากาศดีมากไม่ร้อน
นี่เราสิมาเก็บเห็ด จากสิเห็ดอย่างเนี้ย เดี๋ยวเราทาไปเบิ่งกัน ตอนนี้เดี๋ยวผมพาไปชมบรรยากาศรอบๆนะครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งวิวสวยๆ หลายๆหม้อง อันนี้เรามา เริ่มถ่ายบนเขานะครับถือว่าวิวดี นี่คืออีกเห็ดหนึ่งนะครับ ภูบ้านเรามีทุกเห็ด อันนี้บ้านผมเอิ้นเห็ด น้ำหมาก เห็ดแดง เดี๋ยวเห็ดนี่เราบ่เอานะครับ แต่ก็กินได้ พาหาไปเรื่อยนะครับตอนนี้ย่างไกลบ่มีเห็ด นี่ครับเห็ดที่เราตามหานะครับ เห็ดละโงก แต่ว่าเฒ่าแล้ว เดี๋ยวข้างหน้านะครับท้ายมันโอ้ อันนี้บ้านผมเอิ้น เห็ดปวกใหญ่หรือเปล่า นี่ครับ เห็ดนี่คือกินได้นะครับ เป็นเห็ดปวก ตอนนี้ ในบ้านผมว่าเดี๋ยวผมจะพาตามหาหมู่มัน เราก็ต้องจิ้มเอาแบบนี้นะครับ นี่ครับ นี่เห็ดปวกเนี่ยนะครับ อ่าเดี๋ยวใส่ เดี๋ยวเราตามหาหมู่กันนะครับ ปกติเห็ดนี่จะมีหมู่อยู่นะครับ ถือว่าหมู่มันบ่มี ออกมาอยู่คนเดียว ตอนนี้มีสัตว์ป่าอยู่บนภูนะครับ เนี่ยครับ สัตว์ป่าผม เห็นปะเนี่ยครับ สัตว์ป่าเพิ่น บ้านเขาจะเลี้ยงไว้บนเขานะครับ นี่นะครับที่เขาว่าน้ำตกสำม่วง แต่มันก็เป็นน้ำไหลค่อยๆครับของหมู่บ้านเด็กก็นิยมขึ้นมาเล่นกันนะครับ แต่ทางที่ผมเดินขึ้นมามันก็ไกลเนี่ยมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็พอได้หายไหม บรรยากาศธรรมชาติที่บ้านเราเลย อืมคือบ้านเราครับนี่เขาก็เดินขึ้นมาในระดับหนึ่งนะครับ ใกล้ถึง ใกล้ซี่ฮอดหน้าผาละ นี่ครับให้เบิ้งวิวสวยๆบนยอดเขานะครับ เดี๋ยวผมพาเดินเบื้องรอดแถวนี้ครับ เดี๋ยวก่อนเราสิขึ้นไปบนยอดเขา โอ้อยากมีโดรนบิน ให้เบิ้งงามๆได้เนาะ เดี๋ยวฝากกำลังใจนะครับ กดไลค์กดแชร์หลายถ้ามีกำลังใจหลายเดี๋ยวผมอาจที่ซื้อโดรนมาบินให้เบิ่งครับ หายไปครับอันนี้เป็นลานหินนะครับ ผมบอกว่าตอนเช้าอาจจะสวยมันเป็นลานหินที่เราต้องเดินขึ้นมานะครับนะครับอันตับอันตามนี่คือ ลูกที่แรกนะครับ ที่เราย่างขึ้นมา ตอนเราพักเหนื่อยนะครับ ในข้างหลังนี่จะเป็นอีกลูกนึงนะครับเราเนี่ยจะเป็นหมู่บ้านนะครับ เดี๋ยวขึ้นสูงๆนะครับถ่ายเบื้องอีกครับนี่เราจะเดินไปครับ มันมีอีกนะครับลานแบบนี้สวยครับ นี่เป็นบ่อหินเก่าๆครับ ข้างบนข้างบน ขึ้นมาข้างบนนี้นี่ครับ เดี๋ยวผมชี้ให้เบิ่งวิวงามๆจากมุมข้างล่าง เดี๋ยวมีงามกว่านี้ครับ อ่าทันทันทันครับวิวสวยๆครับ ใกล้จะถึง ใกล้ที่ถึงยอดเขาละ เดี๋ยวถึงยอดเขาผมถ่ายไว้อีกวิวมุมนั้นไปนะครับ จะเดินไปเรื่อยครับฮะอ่ะเราจะวับกันมาตรงนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ้งภูกระดึงสองผาภูกระดึงครับ จะถ่ายผาภูกระดึง ให้ดูนะครับภูกระดึงสอง ภูกระดึงเมืองเลย แต่ของเราไม่ได้อยู่เมืองเลย ของเราอยู่บ้านบักหรรมสุยนะครับ ภูบ้านนาอ่าง เรามาชมวิวสวยๆอย่างเดียว แต่บรรยากาศก็ นี่ถือว่าดีนะครับ นี่ไง หรือวิวมองใดมันสีค่ายมองภูกระดึง เดี๋ยวเรามาลองเบิ่งกัน คันมาตอนเช้านี้ มันจะเป็นทะเลหมอกนะครับ ว้าว ครับ นี่ครับ
อืม มันกำลังมาก
ผานี่เขาให้มุมนี้ก็น่าจะเป็น เหมือนภูกระดึงได้นะครับแต่เราบ่ควรที่จะไปนั่งนะครับ เพราะว่า มันอันตราย
มันเสี่ยง มันอันตรายและหินมันก็เริ่มแตกแล้วด้วย
เดี๋ยวจะให้เบิ่งมุมนี้นะครับ
อย่าไปไกลเลยเด้อ โอ้โห ระวังด้วย
ผมอยากมีโดรนบินขึ้นให้เบิ่งนะครับ ก็ถือว่าสวยดีนะครับ ครับพี่น้องเป็นกำลังใจหลายๆที่ผมมีซื้อโดรนขึ้นมาบินให้เบิ่งครับผ่านะ นะครับ เดี๋ยวผานี่ก็ถือว่าเป็นอีก ผาหนึ่ง แต่เป็นผาแดงที่เป็นซื่อมันเดี๋ยวผมที่พาให้เบิ้งอีกต่อไปนะครับ ผมขอเก็บภาพสวยๆไว้นะครับ